สวัสดีจ้าพี่น้อง มาอีกแล้ว ส้มตำ กำลังสิตำส้มตำเด้อจ้า ตำทุกวันเลย มักขนาดพี่น้องเมนูนี้ มื้อนี้สิมาตำส้มตำหอยดองให้เบิ่งเด้อจ้า นี่ เบิ่งเด้อพี่น้อง ตำเป็นตาแซ่บนี่ พู้นน่ะ เอาเส้นลงไปแล้วก็ยั่วยั่วยั่ว โอ้ย คัก เฮ็ดเผ็ดๆ เด้อพี่น้อง มันจั่งส่วง เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ เลิกงานมาบ่มีเตอแซ่บเท่าตำบักหุ่งกับทอดไข่เด้อจ้า พี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย อัวรั่ว มา มาซิมนำกัน ข้อยสิซิมให้เบิ่งนี่ แซ่บขนาดพี่น้อง ซิมเบิ่งเนาะ เผ็ด เปรี้ยว หวาน ตักหอยดองลงไปบาดนี้ โอ้ย พู้นน่ะ หอยดองเหลือแต่มื้อใด กินบ่หมดมื้อวานนี้แหละจ้า ตำกิน ตำซุมื้อ ตำบักหุ่ง สิเป็นเลือดจางย้อน มาเด้อพี่น้อง เสร็จแล้ว โคเลโคเลใส่กันแล้วก็แล้วนี่ บ่ต้องตำ เดี๋ยวหอยมันสิมุ่น พู้นน่ะ โอ้ย น้ำลายข้อยแตก ข้อยเบิ่งแล้วก็ได้ กินแล้วบางอย่างเด้ เบิ่ง มาพากย์ โอ้ย พี่น้องมาเด้อ แซ่บๆ กันจ้า